สวัสดีครับมอสปฏิภาณจานเด็ดนะครับวันนี้เราจะทำเกี๊ยวซ่าเปิดหน้านะเริ่มจากการเตรียมเครื่องของเกี๊ยวซ่าก่อนเลยนะครับก็นี่ฮะกะหล่ำปี ปึ๊บ ซอยกะหล่ำปีนะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ ต้องบีบน้ำออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ไส้ของเกี๊ยวซ่าของเรานะแฉะนะครับ ต่อไปนะครับก็นี่ครับ หอมใหญ่ น้ำตามาแล้ว โอ้โห ไม่เคยเสียน้ำตาให้ใครมาก่อนนะครับ ต้องมาเสียน้ำตาให้กับหอมใหญ่เนี่ย เอาครับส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 ับให้ละเอียดเลย ตามด้วยต้นหอมซอย เอาละฮะต้นหอม ต้นหอมเราเสร็จแล้วครับ ตามด้วยกระเทียม จริงๆแล้วเมนูนี้เนี่ยครับไม่ไม่มีอะไรยากเลยแต่ว่าเตรียมเครื่องนานมากนะครับ ก็ คนกินเนี่ย ผมว่าไปนั่งรอที่คาเฟ่ได้เลยครับ สั่งลาต้งลาเต้อะไรให้แบบใจเย็นเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหคนทำนี่มีเหนื่อยอ่ะ เอาละฮะเรียบร้อยกระเทียมเรียบร้อยครับเอาละครับเดี๋ยวเอาหมูสับลง แล้วก็ผสมนะครับผักทั้งหมดเลย ฮึบ แล้วเดี๋ยวเราจะบีบน้ำกะหล่ำปีออกนะครับอย่างที่บอกก็คือว่าไม่ให้มันแฉะนะครับ ตอนนี้เราปรุงรสเลยนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบนะครับนี่ ใส่ลงไป ใส่เลยนะครับมันเกาะกันนิดนึงนะฮะ แล้วก็น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรส โอ้ น้ำมันงา แล้วก็พริกไทยครับ คลุกรวมกันเลย นวดให้ผักนะครับกับหมู แล้วก็ซอสต่างๆนะครับมันเข้าไปรวมกันนะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเอาละฮะเราก็จะเริ่ม เอาเกี๊ยวมานะครับแล้วก็ใส่ไส้ลงไป ใส่ไส้ลงไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ประมาณนี้ฮึบเข้าไป อัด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 ลงไปนิดนึง นี่ ประมาณนี้ครับ โอ้มาแล้วเรียบร้อย เอาละครับประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวเรา ก็เริ่มที่จะ นึ่งมันนะครับ พอประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับนึ่งจนสุก แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่หน้าทีหลังนะครับพร้อมแล้วลุยเลย ตอนนี้เรามาผสมน้ำจิ้มก่อนดีกว่านะครับ เอาละครับมาดูผลงานของเรานะครับแวบโอ้โห สุกกำลังดีมากๆฮึบ แวบ โอ้โห มาแล้วเอาละครับตอนนี้เรามาแต่งจานกันดีกว่า ฮึบ มอสซาเรลล่าชีสครับต่อด้วยหน้าไข่กุ้งครับนี้ ว้าว เรียบร้อยโอ้โหครับมาแล้วครับผม และนี้เมนูของมอสปฏิภาณจานเด็ดนะครับมีชื่อว่า เกี๊ยวซ่าเปิดหน้านะ รออะไรล่ะครับชิมสิครับ เราเริ่มจาก เกี๊ยวหน้าชีสครับ อืมเกี๊ยวหน้าชีส จิ้มน้ำจิ้ม อือหือ หอมชีสมาก ว้าวนี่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  โจ๊เข้าไป อือหือ คุณไม่รู้เรื่องเลยอ่ะผมว่าโอเคมาก ลองไปทำดูนะครับ แมตช์หน้านะครับเจอกัน จะเป็นจานเด็ดอะไรติดตามไม่ได้นะครับ